ปิดตัว <laughs> เหมือนกันนะ
ไงเธียเตอร์ ลูกสาวของพ่อ
เหมือนตา
ผมดกมากลูกทำไมหน้าหนูหมวยอย่างนี้
นมมันต้องจอด
ไง
โอ้ลูกอังมาก
เห็นพ่อไหมลูกยังไม่เห็นเนาะได้ยินเสียงพ่อไหม
ตา
พ่อคุยอยู่ทุกวันทุกวัน
ปากคือเป็นอุ้ม
ปากเต่าเนาะลูก
ปากคือเป็นอุ้มปากเต้า พี่จบขึ้นพี่จบลางหรือเปล่า เพื่อนเด็กดูด
เฮ้ยดูดหนักลูก
อยากนุ่ม
กิน
วันนี้วันเกิดหนูนะลูกนะขนหนูเยอะมากลูก ได้ใครมาลูกแม่
นี่ผมลาย
ผมหลายผมหลาย
ว้าย
ผมหลายผมหลาย
หนูว่าหา
หาแนวมาหนวดนุ่มเนี่ยให้มันอ่อน
นุ่มแข็ง
ลูกสาวพ่อ
นี่ล่ะก็ดึงในแม่อยู่ซื่อๆดึงให้มันย่วง ดึงนุ่มย่วง
ไงคะ
หน้าหิ้วคิ้วขมวดเลย
หน้าเหมือนใครคะเนี่ย
นั่นนั่น
ถ่ายนิดนึงนะลูกนะหิวนมแล้วเหรอลูก
อยากกินแล้ว
หิวนมเหรอคะอยู่ในท้องหนูก็ดิ้น
ดิ้นยังสิหลายอยู่ในท้อง
ดิ้นดิ้นเนาะ
นี่นั่นสิล่ะ
อันนี้ไม่ได้อยู่ในท้องแล้วนะคะ ลูกสาว
เอามาใส่ใน
ดิ้นจัง
ตุ่ม